สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จีจี้อยากเล่าจะมาอัปเดตเรื่องความสวยกันอีกเนาะจ้า มื้อนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคิ้วจ้า ก็วอแวกับคิ้วมาแบบนี้แต่ใดเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่มีคิ้ว มีขนคิ้วแต่ว่าหางสั้น บัดนี้อ่าคิ้วก็เป็นคิ้วดื้อๆจ้า คือจั่งขนตาขนตาก็ดื้อดัดก็บ่ค่อยขึ้น ส่วนคิ้วนี่ก็ดื้อคือกันจ้า บ่ค่อยอ่ามันจะเป็นเป็นคือจั่งเส้นไปนำกันจั่งซี้มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นคนคิ้วคือจั่งคิ้วน้อย แฮ่งบ่มีหางซะแล้วก็เลยบ่มีความรู้สึกมั่นใจ บัดนี้ก็หาผลิตภัณฑ์หลายอย่างมาแล้วล่ะ ก็บ่ค่อยบ่ค่อย work ปานใดจ้า บัดนี้อั่นสองสามปีมานี้ที่เขาเจ้ามีแบบคิ้วตั้งๆเนาะก็มีหลายอย่างอยู่เดะจ้าที่เคยใช้มา จั่งอั่นจั่งอันนี้ที่มันเป็นแว็กที่มันเป็นแว็กซ์นี่ก็พอเฮ็ดขึ้นตอนแรกก็ตั้งขึ้นดีดีจ้า หลังจากอีกสองสามชั่วโมงมันก็ตกลงมา ส่วนอันนี้นี่เป็นสบู่จ้า ใส่น้ำฉีดเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาอั่นปัดๆๆแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดให้มันขึ้นแล้วก็รอให้มันแห้ง ที่จริงมันมันก็ work เดะจ้า อยู่โดนกว่าแว็กซ์หว่างอ่าอันก่อนอยู่ แต่ว่าพอก็บ่ได้ถึงมื้อดอก พอเราอั่นเฮ็ดอืมคืออั่นหน้าติเรือนเฮ็ดแบบเนี้ย มันก็ลงเป็นแผงเลย มีอันนี้จ้า คือจั่งมันเป็นกาวนี่ล่ะ รู้สึกว่ามัน work ที่สุดแล้ว อยู่ได้หมดมื้อแล้วก็บ่รู้สึกว่าแข็งหรือมีอิหยังติดอยู่เทิงใบหน้าเรา ที่จริงก็บ่แม่นของใหม่ดอกจ้า เขาเจ้าก็มีมาประมาณระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเราเพิ่งได้มาใช้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ work สำหรับเราเนาะ เอ่อเราก็เลยอยากเอามาแชร์ว่ามันการทำงานของมันเป็นแบบใด ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า
จะมีหัวแปรงอยู่สองด้านค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นหวี อีกด้านหนึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นเราก็มาทาผลิตภัณฑ์ลงไปอยู่ขนคิ้วเรา ทาให้มันทั่วๆให้ทั่วกับขนคิ้วเราเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งมาจัดทรงให้คิ้วมันตั้งๆขึ้น แล้วก็สร้างให้มันเป็นโค้งคิ้ว แล้วก็มาเฮ็ดอีกด้านหนึ่งคือกันเลยจ้ะ ตั้งตั้งตั้ง แล้วก็จัดทรง หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ดินสอเขียนคิ้วค่ะ ค่อยๆระบายลงไป บ่หนา บ่เข้ม ตรงหัวคิ้วจะบ่เข้ม เพราะว่าเราจะเน้นให้มันเป็นธรรมชาติ ให้ได้เห็นกับขนคิ้วตั้งๆเราอยู่ เราจะมาเน้นอยู่หาง เพราะว่าคิ้วของเราบ่มีหาง เขียนง่ายค่ะ เพราะว่าเราได้สร้างโครงคิ้วไปแล้ว เราก็แค่มาระบายระบายในส่วนที่มันเป็นช่องว่าง ยากคือเฮ็ดหางคิ้วให้มันเท่ากันนี่ล่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาซ่อมอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่มันบ่ทันได้อยู่ทรง แล้วก็จัดจัดจัดทรง เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ออกมา <laughs> ได้คิ้วตั้งๆ เรียงเส้น ถือว่าน่าพอใจจ้า
ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือคิ้วจริงเลย เราก็แค่ใส่ ดินสอเขียนคิ้ว พอ อ่า เติมเติมในช่องว่างของมัน แต่ก็ยังคงเหลือกับความที่ อ่า เป็นธรรมชาติของขนคิ้วของเราอยู่ ก็มักจ้ะ มักบักคักเลย อันนี้ก็อยู่ได้หมดมื้อเลย บ่ต้องไปแตะไปอิหยังมันอีก ก็เขาเอิ้นหยัง เคลื่อนไหว เคลื่อนไหว อ่า หน้า ก็บ่มีปัญหาอิหยัง ก็ผลิตภัณฑ์นี่ Amazing มากเลยสำหรับเรา เพราะว่ามันเฮ็ดให้คิ้วที่เรามีนี่ได้ใช้ศักยภาพของเจ้าของได้เต็มที่ ก็เนี่ยจ้า สั้นๆมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ความเป็นไปของเครื่องสำอางสมัยนี้ ก็เบิ่งพอม่วนๆกันเนาะจ้า นี่ก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้เจ้าของอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าคิ้วนี่เป็นเรื่องสำคัญ คิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้า ถ้าเกิดว่ามื้อใดคิ้วบ่สวย มื้อนั้นทั้งหน้าแต่งสวยปานใดมันก็บ่สวย เพราะฉะนั้นก็ นี่ก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเราจ้ะ มื้อนี้จั่งใดก็ขอตัวไปก่อนนะจ้า ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ คลิปหน้าจีจี้อยากเล่าจะแชร์อิหยังก็รอติดตามกันเนาะจ้า จั่งใดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดงานการอิหยังก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนกันนะคะ สวัสดีค่ะ